Audio Jungle.
ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์และคณะ ตรวจเยี่ยมคณะครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับ นายวุฒิศักดิ์เหล็กคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูอาจารย์นักเรียน ร่วมให้การต้อนรับ โดยพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์และคณะเข้ารับฟังการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ ชมการแสดงของนักเรียน มอบอุปกรณ์การเรียนให้กับผู้อำนวยการโรงเรียน1ชุด มอบโอวาทแก่นักเรียนและเยี่ยมชมนิทรรศการนักเรียน ณ โดมอเนกประสงค์ จากนั้นประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ สังกัดกองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ และเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2556 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนจัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาส 10 ประเภท เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ การแสดงออกด้านดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมือง ปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทักษะการดำรงชีวิต และยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เพื่อให้สามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 782 คน มีบุคลากรรวม 75 คน โดยมีนายวุฒิศักดิ์เหล็กคำเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 57 จังหวัดเพชรบูรณ์